วันอังคารเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทัวร์เลยไม่ได้ไปเดินเที่ยวจับจ่ายเลยเนี่ย
เราก็ไปด้วยในกะหรี่ปั๊บ
<laughs> ได้กะหรี่ปั๊บมา ตัวละ10 บาท
ตัว10 บาท
มีไส้ไก่กับไส้เผือกใช่ไหม จุดดำนี่ไส้เผือก
โล
เขาก็ทอดน่ากินขายดีนะเนี่ยต้องไปต่อคิวใช่ไหม นี่ เราก็กินข้าวห่อ ดูข้าวคากิอากงวันนี้น่ากินนะโอ้โหนี่50 บาทนะ
อืม
แค่50 บาทนะ กุนเชียง25ข้าวมันไก่ทอดผสมไก่ต้ม50เหมือนกัน ขนมใส่ไส้20 25ไม่ใช่20มั้ง เพราะว่ามันมา20แหละเขาคงส่ง20แล้วมาขาย25อาม่าเห็นอาม่าก็หงายหลังเฮิ่มอีก <laughs> ขนมใส่ไส้บ้านนึงเหลือ25 บาทเราม่าเห็นโอ้โห ได้เป็นกระจาดเดี๋ยวสมัยก่อน25 บาท อันละสลึงได้ไหม
อืม
หรือ2 อันสลึง
สลึงนะ อันนี้สลึง
ยุคก่อนของกินมันก็มีเสน่ห์เด้แต่ว่าไอ้ของประหลาดประหลาดมันก็ไม่มีของไทยๆอ่ะเยอะแหละ
สลึง50
ขนมหวานเนี่ย ไอ้กะหรี่ปงกะหรี่ปั๊บนี่ไม่มีหรอกเนาะสมัยก่อนข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอดไม่มีอยู่แล้ว ก็มีแต่พวกอาหารไทยเด้ลาบ แกงกะทิ ขนมกล้วย อย่างเงี้ยมีขนมใส่ไส้อย่างเงี้ยมี ขนมต้ม จะมามีขนมประหลาดสมัยนี้ไม่มีแล้ว อันนู้นก็50นะ น่ากินอยู่นะห่อหมกย่างอ่ะ ห่อหมกย่างไข่ต้ม